สวัสดีค่ะ เรามาถึงลำดับการเรียกชื่อของสารอินทรีย์นะคะ ในเรื่องของการเรียกชื่อแอลดีไฮด์กันนะ เราไปดูรายละเอียดกันได้เลยจ้ะ เหมือนเดิมนะคะ เราจะต้องประกอบด้วยกล่อง 3 กล่องนี้นะ ที่ครูบอกไว้ก็คือต้องมีคำนำหน้า ซึ่งก็หมายถึง กิ่งหรือหมู่แทนที่ที่ยื่นออกมาจากโซ่หลักนั่นเองนะคะ อันที่สองก็คือโซ่หลัก โซ่หลักในที่นี้เราจะหมายถึงคาร์บอนสายยาวนะ คาร์บอนสายยาว ซึ่งครูเน้นว่าคาร์บอนสายยาวนั้นเนี่ย ถ้าหมู่ฟังก์ชันเขามีคาร์บอน เราจะต้องนับคาร์บอนในหมู่ฟังก์ชันด้วย แต่ถ้าหมู่ฟังก์ชันนั้นไม่มีคาร์บอนนะคะ เราก็นับคาร์บอนที่มีให้เป็นสายยาวที่สุดแล้วระบุว่าหมู่ฟังก์ชันนั้นเกาะที่คาร์บอนตัวไหนนะคะ กล่องที่ 3 ก็จะเป็นคำลงท้ายก็คือประเภทของสารอินทรีย์ ซึ่งเราก็จะผ่านมาหลายประเภทแล้วเหมือนกันใช่ไหมคะ เช่นแอลกอฮอล์จะลงด้วย OL นะคะ ส่วนอีเทอร์เราจะเรียกเหมือนแอลเคนเป็นตัวสุดท้ายเลยใช่ไหมคะ ส่วนไอตัวคำนำหน้าข้างหน้าก็จะเป็นแอลคอกซีนะคะแอลคอกซีแอลเคนนะคะ นั่นคืออีเทอร์ ส่วนตัวนี้ นะก็จะเป็นแอลดีไฮด์การเรียกชื่อแอลดีไฮด์เนี่ยนักเรียนต้องมาดูที่ สูตรโครงสร้างทั่วไปก่อน คือโครงสร้างทั่วไปเป็น R C double bond O H นะคะ หมู่ของคาร์บอกซาลดีไฮด์ตัวนี้ นักเรียนจะเห็นว่าในหมู่ฟังก์ชันเนี่ยเขามีคาร์บอนด้วย เพราะฉะนั้นในกล่องที่ 2 โซ่หลักเนี่ยจะต้องนับคาร์บอนตัวนี้ด้วย และเรายังระบุว่าคาร์บอนที่ หมู่ฟังก์ชันเกาะอยู่นั้นจะต้องเป็นคาร์บอนตำแหน่งต่ำที่สุด ดังนั้นถ้าดูหน้าตาแบบนี้แล้วนักเรียนทราบทันทีเลยค่ะว่าคาร์บอนตัวนี้ต้องเป็นตัวที่ 1 แล้วตัว R จะมีอีกกี่คาร์บอนก็นับไป 2 3 4 5 นับไปนะคะ อันนี้ก็จะกลายเป็นโซ่หลักนะคะ โดยที่คาร์บอนที่อยู่ในหมู่ฟังก์ชันเป็นตำแหน่งที่ 1 นะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาจะเขียนชื่อเรียกชื่อเนี่ยเราอย่าลืมนะคะ 3 กล่องนี้นะคำนำหน้าโซ่หลักแล้วก็คำลงท้ายนะคะ โดยที่หมู่ฟังก์ชันของแอลดีไฮด์เป็น R C double bond O H นะคะ มาดูหลักการเรียกชื่อแอลดีไฮด์ค่ะ เราจะเริ่มต้นด้วย การกำหนดคาร์บอนในหมู่ฟังก์ชันก็คือในกลุ่มของ CHO หรือคาร์บอกซาลดีไฮด์นี้ให้เป็นตำแหน่งที่ 1 ค่ะ นะคะ ก็คือหมู่ฟังก์ชันต้องเป็นตำแหน่งเกาะคาร์บอนตำแหน่งต่ำสุดนะคะ จากนั้นเราก็จะเรียกโซ่หลักด้วยชื่อของแอลเคนเราเรียกเหมือนแอลเคนเลย แต่เวลาเขียนเราจะตัดตัว E ออกไปไม่เอานะคะ จากนั้นก็จะลงท้ายด้วยเสียง L aldehyde aldehyde นะคะ ลงด้วยเสียง L โดยที่ไม่ต้องระบุตำแหน่ง ทำไมไม่ต้องระบุตำแหน่ง เพราะว่าเรากำหนดไปแล้วว่าเขาคือตำแหน่งที่ 1 เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่ตำแหน่งนะ จากนั้นถ้าคำนำหน้าในกล่องที่1เนี่ยอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะถ้ามีก็ให้ระบุตำแหน่งด้วยว่าคำนำหน้ากลุ่มแทนที่นั้นอยู่ในตำแหน่งที่เท่าไหร่แล้วเราก็เรียกกรุ๊ปแทนที่นั้นเลยนะคะนี่คือหลักการเรียกชื่อแอลดีไฮด์นะคะ ลองมาดูตัวอย่างกันนะคะว่าถ้าครูมีสูตรโครงสร้างแบบนี้นักเรียนจะเรียกชื่อเขาว่าอย่างไรนะคะ ตัวนี้เลยค่ะนะคะโครงสร้างลักษณะแบบนี้นะคะเป็นแอลดีไฮด์นะคะหลอกๆเนาะเขียนกลับด้านซะตัวนี้ให้มาเป็น R C double bond O H แต่ตัวเขียนให้มาที่โจทย์จะทำก็คือ C double bond O H อยู่ทางซ้ายเพราะฉะนั้นเขาจะอยู่ขวาอยู่ซ้ายก็ได้นะคะนักเรียนมองหาหมู่ฟังก์ชันให้เป็นพอหาหมู่ฟังก์ชันได้เรารู้เลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่1แน่ๆถูกไหม แล้วก็นับ C ต่อไปให้เป็นสายยาวตัวที่2และตัวที่3นะคะ พอได้3ตัวมันก็ครบหมดแล้วทั้งโครงสร้างแสดงว่าในโครงสร้างนี้การเรียกชื่อกล่องที่1คำนำหน้าจะไม่มีนะคะพอคำนำหน้าไม่มีเราก็มาเรียกกล่องที่2กล่องที่2เป็นโซ่หลักคาร์บอนสายยาวเพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วว่าเขายาวอยู่3มันก็คือโปร แต่เราอ่านเป็น LK นะเป็นโปรเพนแต่ว่าไม่ต้องมีตัว E นะคะ จากนั้นนะคะ เราไม่ต้องระบุตำแหน่งของหมู่ฟังก์ชันนะคะเราตามด้วยคำลงท้ายเลยเราลงท้าย aldehyde aldehyde ก็จะลงว่า AL นะคะลงแบบนี้เพราะฉะนั้นชื่อเรียกก็คือ propanal นะ propanal ตัวโพรเพนตัวนี้ก็คือตัวโซ่หลักนะคะส่วน ALL ตัวนี้คือคำลงท้ายนะคะสำหรับสูตรนี้ไม่มีคำนำหน้านะคะ ลองไปดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งค่ะ นะคะ เรายังคงยึดกล่อง3กล่องนี้เป็นหลักอยู่นะ ถ้าได้แบบนี้ปุ๊บนะคะนักเรียนกำหนดตาม step เลยนะเราหาคาร์บอนสายยาวที่เป็นโซ่หลักก่อนแต่ในหมู่ฟังก์ชันเขามีคาร์บอนด้วยก็จะเป็นตำแหน่งที่1ถูกไหมคะ นับไปเลย2 3 4 5นั่นหมายความว่าโซ่หลักมีคาร์บอนสายยาว5ตัวนะคะ5อะตอมเนาะทีนี้จะเห็นว่าเขาจะมีส่วนยื่นเกินออกไปจากโซ่หลักนะคะอันนี้ก็คือคำนำหน้าซึ่งต่อที่ตำแหน่งที่3นั่นเอง ดังนั้นเราสามารถที่จะเรียกชื่อได้ตามลำดับกล่องได้แล้วค่ะกล่องแรกเป็นคำนำหน้าหนูระบุเลยค่ะให้ระบุตำแหน่งด้วยเขาอยู่ตำแหน่งไหนอยู่ตำแหน่งที่3ใส่3แล้วเขาชื่อว่าอะไรชื่อว่าเมทิล นะคะก็ใส่ว่า3เมทิลอันนี้ก็คือคำนำหน้านะคะส่วนกล่องที่2เป็นโซ่หลักนะคะโซ่หลักมีคาร์บอน5ตัวเราอ่านเป็นแอลเคนเขาก็คือเพนเทนอันนี้ไม่ต้องเว้นวรรคไม่ต้องมีเครื่องหมายใดๆกั้นเพราะว่า เป็นตัวอักษรกับตัวอักษรเขียนเพนเทนนะคะเขียนเพนเทนแต่ไม่ต้องมีตัว e นะเขียนแบบแอลเคนจากนั้นก็ไปดูคำลงท้ายนะคะไม่ต้องระบุตำแหน่งเนื่องจากว่าเขาเป็นตำแหน่งที่1เสมอเพราะฉะนั้นเป็นแอลดีไฮด์ลงเลยค่ะว่า L L A L R นะคะดังนั้นตัวนี้จึงชื่อว่า3เมทิลเพนทานอลนะคะ3เมทิลเพนทานอลนี่ก็คือหลักการเรียกชื่อของแอลดีไฮด์ง่ายๆเลยนะคะครูเน้นย้ำเสมอนะ3กล่องคำนำหน้าโซ่หลักคำลงท้ายนักเรียนจะต้องรู้นะคะส่วนโซ่หลักกับคำลงท้ายนั้นจะชิดกันเลยคือเรียงติดกันไปเลยหรือจะต้องแยกแล้วมีตำแหน่งคำลงท้ายด้วยนั้นให้เราดูที่หมู่ฟังก์ชันนะคะว่ามีคาร์บอนเป็นอยู่ในหมู่ฟังก์ชันไหมนะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปของแอลดีไฮด์ก็คาดว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะพอสมควรเลยก็กลับไปฝึกทบทวนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะในการเรียกชื่อสารอินทรีย์ตัวต่อไปสวัสดีค่ะ